สั่งว่า สำหรับเมนูอาหารวันนี้ครับ เรามานั่งกินตรงร้าน อันนี้เนื้อสัตว์คืออะไรจานด่วนจานเดียว หมูกรอบทะเลเนื้อเปื่อยไก่สามชั้นสปาเกตตี้ก็มีนะสปาเกตตี้พริกแห้ง
ก็มีเป็นตาไหมเอาไปตากมัน
มักกะโรนีกับฉ่ำ
เอาเป็นตามาให้หน่อย
นี่ร้านนี้เป็นอย่างนี้เลย ห้องแอร์นะครับฝั่งตรงข้ามก็คือร้านปลาเล็กที่ ผมเคยมาถ่ายคลิปครั้งที่แล้วนะฝั่งโน้นตรงข้ามกันเลยครับ คนละฝั่งถนน เนี่ยตรงต้นไม้นะครับ วันนี้เรามากิน หมูกรอบพริกแห้งครับ ผ่านหลายรอบแล้วว่าจะมานั่งกินวันนี้มีโอกาสมา นอกจากอาหารแล้วก็จะมีน้ำดื่มพวกกาแฟ นะ เนี่ยกาแฟอย่างนี้ กาแฟสด นี่ก็ตกแต่งร้านนี้ สวยหรูมากเลย คลิปเก่ายังลงไม่หมดนะได้คลิปใหม่แล้วครับวันนี้ครับ เรา มี <laughs> นโยบายตามล่าหากินร้านอร่อยๆในเมืองโคราชนะครับ รีวิวร้านอาหารในช่วงนี้ไม่มีเวลาทำอาหารครับ ก็ ใช้เป็นการ เป็นรีวิวร้านอาหารหลายๆร้านที่ว่าอร่อยอร่อยในเมืองโคราชนะ
ร้านในโคราช
ตามมาชิมแล้วกันครับ
ร้านในโคราช
เมื่อวานก็ไปชิมก๋วยเตี๋ยวกลมกล่อมแต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะรอติดตามชมแล้วกัน วันนี้ก็มาต่อตรง เป็นกะเพราหมูกรอบนะ พริกแห้ง
ไม่เมนูอย่าง
สูตร ใช่
มีอะไรอย่าง
เป็นหมูกรอบแบบ อย่างเดียวเลยอย่างนี้เลยกันโอ้โหมาแล้วครับ นี่ มาแล้วครับ
เขามี signature แบบนี้ให้เลย เออแค่นี้เราก็
เอ้า เดี๋ยวกันเราถ่าย
นี่เขากินผู้ดีเขากินคำเล็กๆเคยเห็นจิ้งจกไหม
อันนี้ฮะ แล้วก็เป็นกล้องหน้ากล้องหลังแล้วกัน ถ่ายเจะต่อก็ได้ ดูงานเลยครับ นี่เป็น กระเพราหมูกรอบพริกแห้งครับที่ผมอยากกินมาก นี่พิเศษก็จะมีแบบอันนี้มาให้เนี่ยเป็นสลัดนะ
สลัด
มีแตงมีเนี่ยน้ำเรียกอะไรไม่รู้ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องสลัดเท่าไหร่
เป็นสลัดเสิร์ฟคู่
นะมา
ข้าวกะเพรา
อันนี้ก็ตักใส่หรือว่ากินแยกต่างหาก
กินแยกต่างหากก็ได้
นี่เลย2ชิ้นโตๆครับ คำเล็กมันจะไม่อร่อยอ่ะ ยก ตรงๆ
อ๋ออันนี้คณะ
อ่ะโอเคครับ กรอบมาก เขาก็กรอบบาง หนังกรอบอ่ะ หนังกรอบมากเลย กรอบมากเลย
พรีเมียม ขึ้นถึงหก
เดี๋ยว ผมชอบกินแล้วมันจะจัดนิดนึง
ตั้งได้ไหม
ตั้งเลยก็ได้ เดี๋ยวนะลืมยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง ลืมถ่ายภาพนิ่งเลย
ตั้งมันก็ต่ำพอไม่เห็นมันไม่เห็นหน้าแก
อุ้ยปวดที
งัดขึ้นเนาะ
ระวังนะ
งัดขึ้นนะอย่างนี้เห็น
เห็นไหม ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเลย จะได้ตรงนี้ไม่ได้ถ่าย ใครโทรมา ไอตัวนี้เป็นคะน้าหมูกรอบนะ สีสันน่าทานมาก ทุกจานก็จะมีสลัดมาให้นะ